ป้าไม่เห็นให้วานปิด
เปิดดูสิเปิด
เปิดมีบินค่อยถ่ายจะเปิดนั่นนะ
ลองมึงก่อน
เอา มึงทดสอบดูมึงมันคืออยู่ว่าเนี่ย
ลองมึงหลุด
สภาพมึงเลย
ถ้าผลือขึ้นยาฝ่าวัน
มองมองเด็ก
เอาลองครับไปนี่ตะก้อนนี่
ลองเบิ้ง
เอาอยู่เดินเอาอยู่เดินก่อนอยู่เดินก่อน
แซมเปิลแซมเปิล
ๆมึงทายอยู่
ชื่อว่าหมกนะ โอ้เสื้อแก๊งเสื้อแก๊งนี่ เสื้อแก๊งครับสีน้ำเงินนะพวกกูไม่แก๊งหรอก
คือมันแจ้งในหวานคือมา
พวกกูเล่นซับ เอามึงดูคืออยู่บ่
ลองแซมเปิล
จอมันยิบเนี้ยเดี๋ยวหวานสุญญา
เฮ้ยเนี่ยไปถึง โอ้ <laughs> ปลาเลขเป็ดบักเหนามึงไอเดียบรวาดปลาได้ ดูหน้าคนวานเนี่ย
ยังครับรักดีแล้ว
โอ้เป็นเตะอย่าบ่มานี่
ได้กิน
กินปลา
ซื้อ
อ๋อ
มันต้องเสื้อแบบไหนอันเสื้อแบบ
คนคู่ละ มาด่างไฟเอ็ด แนว
อุ้ยมันต้อง
แนวปลาจี้ปลา
ไหมมันใส่ได้เหรออันนี้น่ะ มันต้องเป็นไหมปะ
เอ๊ะ หมุนหมุนเฮ้ยหมุน
มันหมุนไม่ได้
หมุน
มันต้องเป็นไหมเฮ้ย
หาหูเห็นจะบ่หาดื้อหูเห็นนี่ก็หมุน
นี่
นั่นละเอาหูนั่นละ
มีได้ไหนบ้า
จักโล
มือแรก ครั้งแรกครับของวัน
ปลาเลยพี่
เซียนพุกจะมาวัน
หน้าปลาบอนอ่ะ
เอาฝั่งไหนฝั่งปลาบอนนะ
บอนไง
ไงที่รู้
ปลาเรือลึกอ่ะ
อะไรคือเลิก
น้ำลึก
รู้จักเลย
มันไม่ค่อยลงเลย
เอาลองเบิ้ง
ไม่ได้เดี๋ยวปลา
เบิ้งเอาเด้อมันละเตะมีเตะ อ๋อจะได้กินอยู่พี่น้อง
แต่
แบบตึงอันนี้แบบเตะงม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 
โอเคท่านตกน้ำก่อน
มันลึกเลยพุกเลยมึงว่ายน้ำเป็นอยู่บ่เนี่ย
ค่อยลอยเป็นไว้
แหมึงซื้อมาเลยเนี่ย
จากแหพวกมัน
เขาไม่ได้ท่าแห่จบหมดบ่จ้ะ
โอ้ยจิกตีหน่อยอยู่ โอ้พี่ขี้ตม
โอ้คือไฟจอดถึงนั่นนะ
เออว่ะ
มึงตดวะ
โอ้ขี้ตมแบบลึก
จบมึงรู้ขี้ตมนะมันคือกันอยู่วะ ลองจกขี้ตมมึงดูฟุก มันคือกันอยู่วะ
มันยุยโหด มันเปื่อยโหด
มันแหล่หัวมันบ่แสดงมันผ่านมาหลายแล้วขี้ตมโกดีนะ
เดี๋ยวอยู่อะ
เอกนี่
ไม่วะน่ะ แหมนที
จบเหลือจ้ะ
ปลานิ่มน้อย ยกขึ้นเลยนี่ เอาขึ้นเลย
โอ้ถึงเลย
เฮ้ย เดี๋ยวเลยป่า
ปลาแรกของเซียนฟุกครับ หมานนะดีนี่ได้ปลาเข่งง่ายตัวหนึ่งแค่ถึง
ตัวนิ่ม
ฮะ
ตัวนิ่ม
เอามีปลานี่น้อยมาสะ
เออ
โอ้กูเดือว่าปลาเข่งใหญ่
เล่นมาดู เทียนดำอ๋อบางทีมันไหลป่ามาจากมุมก่อนวะสูตรเมื่อกี้เนี่ย
เออข้างเดียว
ผมว่าบางทีไหลป่าได้เมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยไม่ต้องกูนะกูเตะพื้นนี่
โย่อะไร
ไร้ป่าเมื่อกี้
ขี้งูเลยเลยเทียนดำ มันรู้ตื้อมั้งเนี่ย
โอ้เบี้ย
โอ้เบล เลขแปด
โอ้แบกตึงเลย
โอ้ปลาเลขแปด คือยอคือคอยเลย
ไป ไปเอาเหียมา
ว่าไปไม่จริง
ในมือแล้วว่า
ตามที่
มาดูไปผิดเลย เอาที่เดียวกันก็แตกต่อก็แตกกับต่อ เอาถือน้อยไม่รับดอก จืดจืดจืดอยู่บนเรือตลอด เพราะก็ถือหลายรอบแล้ว เอฟเป็นความของเราอีก นั้นเลยเลย
เฮียแล้ว
เขาเอาหน่ะเฮน่ะจ้งตะลุไว้เลยยาก จะว่าในเรื่องอะไรแต่ยังน้อยก็เฮ้ยได้รู้
มือติดมือติดแงนติดอยู่กันเนอะ
เป็นกำลังใจให้มึงเลย
มันได้
ขอบในระบอดเลยซื้อให้เราเนี่ย
ไม่ต้องมายืมนะ เพราะกันคนละซื้อยืมนะ
ออกกันบ่จะได้กับใครเนี่ย ขันจะได้นะเออออซอยอยู่
คนน้ำโม
เหนียวเธอ โอ้ยบ้าเลย ปลาดุกใหญ่กี่ตัว
โยหวานลงไหมมันแหงจะลงอยู่นะ
ว้า มันลงน้ำอะไร ปีแล้วมือแล้วเอาสู้มาปิ้นอยู่กัน นี่เราไม่ต้องโอ้โหลงเลย ขาข้อกับพ่อ หนังมันปีนอยู่
ว่า
เชื่อแก้เสื้อกับเสื้อเสื้อในก็ลงมาละ
เอาสูตรมาปิ้น
อุ้ยปลา ใครเนี่ยใครยังได้ปลาอยู่
อยู่ไหนอยู่ไหน ฮะ
เยี่ยหรอวะ
อยู่ไหนอยู่แล้ว
เยี่ยหรอเลย หมด
เฮ้ย
เอาโม่ออกมาก่อนมึงอะ
เดี๋ยวลงมาดิ
มึงเอาโม่ออกมาก่อน
เฮ้ยไปเลย
เดี๋ยวคือบนลูกมาเลย
มา
ใจวะ
วันนี้
ไอ้
เด้อ
ทำเก่าเลย
เจ้ามืออะไรเฮ้ยกระทำนั่นละเจ้ามือของมันนั่นละ
เออ ต้นเหเชื่อนี่ โคตรไก่ เดี๋ยวจะเอารู้จัก
เออใส่เสื้อ
อยู่ในกลางเหละใส่อ้อยอยู่
ดีนะ
รุดมือ ขาต้นเหตรงนั้น
ไปละ
แล้วก็อยู่ในนี้แหละไม่ไปเชื่อ
เช็ดหู
สินะ ไม่มาแล้วเลยกูแล้ว
เรื่องก็รู้ดีวะ
รู้ดีแล้วเนี่ย
เออ
ไม่เคยคิดด้วย
เรียกตรงขู่ได้
เส้นดำเอาเซ็ก
โอ้ยตัวนึงเมียนปานินคนละตัวคนละตัว
เฮ้ย เดี๋ยวเพิ่งหยางผ่านนี่ ยก
ตามน้ำมัน
มุด โอ้ได้ละได้ละได้ละ โอ้ยวาดป่านี้ยังไม่ได้จัง
ตัวนี้ปลาจิ๋ง
เฮ้ยเจอกัน ใหญ่อยู่บ่เลย
โอ้เข่งใหญ่เนาะ นี่น้อย
มันดึงดอกไปกินใหญ่
เดี๋ยวก็ยอมเนี่ย
เฮ้ย ไม่รุดโอ้ยแย่เลยโอ้ไปจับ ดูเครื่องกุยละ
ดูดินะ เมียนตัวเด็กกับของแจว
มีคนเขาจับปลาเข่งมาอยู่ มุด
มันดื้อดื้อดื้อไปเลยนะ
เอาไปขึ้นแล้วไหม
เดี๋ยวจะเอาปลาเข่งอ่ะ ปลาเข่งมีค่าแล้วไม่ต้อง
ที่ตีนกู
ปลานี่นะ
ตั้งแต่มันมีหนีเลย
เจ้าได้สองตัวก็ยกแห่ด้วยล่ะ
เออนั่นละ
ฮะ
เอานิ้วโป้ตีลูบๆเบิ้ง
เจ้าได้สองตัว
ตีกุยนะ
เริ่มมึง
เจ้าได้สองตัวยกแห่ด้วยล่ะ
เอาลูกเลยไปเปิดดูตีเอาเปิดเอา ป๋าเหรอ
เมนอยู่บ่
เนี่ย
เจ้าห่ำกันอยู่แล้วมันนะ
เฮ้ยป๋าแต่ละที่มันตามตีกูอยู่ คดี
เจ้าห่ำ
เจ้าปลาสองมือได้ปะ
เจ้าเมียวตีเจ้าเมียวตีเอาดูดิ
ใจวะใจวะ อ้าว
น้ำ
เจ้าเมียว
ไป
เมียคนละตัวคนละตัวก็ตัวคอยตัวคอยใหญ่กว่านี้
เอาเดี๋ยวได้สามถุงบัตรนี้
อะนะตัวมันใหญ่กว่าลูก ผมจะบอกไอ้นี่แล้วตัวไม่ใหญ่กว่าแบบว่า
ถึงจะเป็นตัวเดียวกันก็ช่าง
รุดบอลเมื่อกี้เนี่ยแล้วตัวในอยู่วะ
รุด ตัวนี้ไปอยู่มืออยู่
ตีมัน
ไปที่ไง ไม่ได้เหยียบลงไปสิ
เอา ทางมาเสื้อเลย
อันนั้นกูเหยียบรุด
โคตรทาง
มีเรีย
มือเข้าไปแล้ว
อยู่
ทางนะ
จะเหยียบไปรุดมือ
ทางนี้วะ
เออ
เข้าไปแล้วได้
ทางอยู่
เอาจะเหยียบ
รู้ดีนะ
เหลงเลยจีเด้อ
ไม่ได้ป่าจะตัวอยู่รุดมือรุดมือเดี๋ยวว่าคือจะเสีย
ไหน
จับมันไปโตอยู่ อะไรที่โตเองวันนี้
เอาเองขึ้นแล้วมี 3ตัว4ตัวแล้วนะ
เห็นบอก โอ้เห็นเลย
โอ้
ตาตีจะมีน่ะ
มาเอง
ก็เอายิงตัวนั้นแหละ
เก่งมึงเหรอ
เอาเงี้ยมันเงืออะไรไหมเอา
เอาเขาเยอะเขาเบิกก็ได้เขาไม่ซื้อนะ
โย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 เดินนี่
มาสู้กูสู้กู
ฮะ
ปานิน
ไปที่เนาะ ตัวนี้เราก้อยน่ะ
มาดูสู้กู เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ตัวนึงอยู่คือกัน
ค่อยกระดึ๊บค่อยกระดึ๊บค่อยกระดึ๊บ
ดึกกูกินซื้อเพื่อที่
โอ้
ค่อยกระดึ๊บ
ต้มนอนนี่เสือ
เดี๋ยวเอาแหงให้เด้อเดี๋ยวใจดีเด้อนี่กับว่าไรป่ามาเลย
บ่ต้องพูดไอ้ห่างมันไป ค่อยกระดึ๊บค่อยกระดึ๊บ
ชกเอาเอาวะ
พอละ